อ้าวมึงตั้งบันไดทำไมตั้งให้กูโหมาก ใช้ได้เลยใช้ได้
เอามือกอดำแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงใช่
วุ้ย
เอาอะไรดีครับ normal หรืออะไรครับ
เอาอย่างนี้เลยครับ แล้วถ้าเปิดอันนี้มันจะกลายเป็นอะไรวะ
auto อะ ไม่รู้อะอันนั้นไม่รู้เหมือนกัน
โอเคกูเล่นแบบเนี้ย <laughs> ไปแล้ว
เอา
ด่านที่หนึ่ง
normal ก็ได้ครับเอาเย็ดเอาเย็ด
คุณ คุณ
เย็ดดิเย็ดเย็ดเย็ดเอาอะไรด่านแรกกันเหรอ
ถ่ายอยู่ปะ
ด่านแรกกันเหรอ
อืม
ได้
คุณเฟดดี้แบร์กูฆ่าแม่งให้หมด
อันนี้เราจะไปเอาเนื้อเรื่องนะครับ
คุณถ่ายไม่ใช่แล้วคุณถ่ายก็คุณก็เอาเนื้อเรื่องดิเอาเนื้อเรื่องอะ
ไม่เอา เอาตูดอย่างเดียว
เอาตูดไอ้เก
ไป
ไปยังไอ้สัตว์ไปอัดหน้า
สตันเอาไม่สตันเว้ย อี ยิงอัดหน้าตาย ตังมาครับเอา ได้กระสุนปืนเฉยเลย
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
คุณครับขอบันไดหน่อย
เอ้ยยะ เออ ไอ้เหี้ย
ครับใจเย็นครับใจเย็น
เอ้า
อู้
เฮ้ย
ขวานมึงนี่ไง
อัดหน้า
ตีไม่คาด
ทำไม Resident Evil ในโทรศัพท์อะทำไมมันไม่ชักกระสุนไม่ได้วะ
โทรศัพท์ ไม่รู้อะมันชักได้แหละ
ชักไงอะ เอามือ
อ้าวมึงตั้งบันไดทำไมตั้งให้กูโหมมาก ใช้ได้เลยใช้ได้
เอามือกอดำแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงใช่
หุดุ
ใช่ป่ะแดน
อะ
เอามือกอแดน เอามือกอดำแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลง
ก็ดำมาแล้ววะ ก็ดำกำดอ
ใช่
ได้แค่นี้เหรอมึงได้
นี่เรียบร้อยกูได้ชัดกัน
คุณได้หนังโป๊มาดูที่บ้าน
เยี่ยม
ไม่ใช่
ไป
เรื่อย มึงอาจจะจบก่อนกู
มึงไวยังวะทำไมเลื่อยมึงมาแล้ววะ
พูดเล่น
เอาไอ้ข่วย
เนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยกูเนี่ย จะไปเอาช็อตกัน
กูเอาชัดกันแล้วพี่เลื่อยมันจะมาตอนไหนวะ
พี่เลื่อยแล้วแต่อารมณ์มันปลาขวานมากูเสียวเลย
ไม่ใช่เดินอยู่ดีๆพี่เลื่อยแม่งอ้อมหลังตูดไอ้เหี้ย
กูเสียงดังเกินไป แทบไม่ได้ยินเสียงกูเลย
แล้วมึงถ่ายใหม่ปะ
ไม่ เล่นไปเรื่อยๆอุ้ยแต่เสียงมันดับเลยอะ
นี่ไอ้สัตว์เก่งเว้ย
เอามา เอาไม่ถึงอีก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยกไม่ต้องยก
ยกขาขึ้นแล้วก็
ไม่เป็นไรกูเตะ
ยกขาขึ้นใช่ไหม ทัน
เตะ
ขาลงมาแล้ว
มึงอีกแล้วใช่ไหมมึงเหรอเอ้ย ข่วยมึงมาชักเอ้า
โอ้ยขวานใจเย็น
อะไรวะเสียกระสุนฟรีเลย
เอ้ยไงแล้วตีนฟาดไป
อะไรวะ
นี่ไงแล้วก็ตีน
มึงอีกแล้วนะมึ
ฟาดไป
ง มึงนี่ตลอดเลยนะ
ฟาดหน้า แบบสุดท้ายแล้วก็ตีฟาดหน้า
ทำไมมึงไวจังวะแดน
กูเทพ
กูมึงไวกว่ากู
เออแต่ มัน
พี่เลื่อยไหมยัง
อย่า
พี่เลื่อยไหมยัง
ยัง กูเล่น normal นะเว้ยกูไม่เหมือนมึง เราจะแตกต่าง พี่ขา
ปุ้ง
มีสัก500ไหม
ไม่มีค่ะ
อยู่ไหนกันหมดวะคนมันหายไปไหนโอ้นี่ไงมาเลย
ไปวะ
นี่ไง ตีน ฟาดหน้าไม่โดนไม่โดน
กูขึ้นได้ไหม
มาแล้วครับเลื่อยเรา
ทำไมเลื่อยมันมึงมาไวกว่ากูอีกวะ
อุ้ย อย่าตำหนู อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้นะครับ
เออทำไมเลื่อยมึงมาไวจัง
ไม่รู้อะ
กูชักแม็กรอ
โอ้โหยืนดักหนูเลย
กูชักแม็กรอเลื่อยก่อน
ชักยังไง ชักแม็กยังไงวะ
กูยิงทิ้ง
อ๋อมาแล้วครับพี่เลื่อยเรา
เราต้องฆ่าซอมบี้ให้เราต้อง ฆ่าชาวบ้านให้หมดเหรอวะ
อันนี้ไม่แน่ใจไม่หมดไม่หมด
ทำไมของกูแม่งไม่มาสักทีวะ
เออ โอ้ตุยหลังหนู
ตายปะ
ไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลื่อยมาปะกูเคยโดน
โอ้ยจบ
เคยเกือบโดนเลื่อยฟันอะแล้วกูไอ้นั่นทันหลบทันนี่เหี้ยโอ้โหไม่งั้นตาย
อย่า
เลื่อยนี่ฟันทีเดียวตายใช่ปะ
โอ้ย สัตว์ ตีน
เออโอ้โหตกใจนึกว่าเลื่อยมา
ตาย ไอ้หนูเก็บตังค์ให้หนูวิ่งก่อนค่ะ
เอ้ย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 
ไอ้หนูวิ่งก่อนค่ะ สวัสดีปีใหม่ ตายเลย
กูขึ้น
เราไม่ขึ้นครับเราไม่ขึ้น
กูเตะ
เราไม่ขึ้นเราอยากจะเล่นแบบ มึนมึน
ท้าทาย ท้าทายมึงอะท้าทายเก่งจริงใช่ไหม
ท้าทายอำนาจมืด ฟาดหน้า
ท้าทายกูละท้าทายกูอะท้าทายกูอะ
อย่าตุยหลังกู
มึงท้าทายแค่ลงมาข้างไอ้เลื่อยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
บิดมอไซ
เฮ้ย
ค์
ทำไม
ฟาดหน้า อ้าวตายเว้ย
เลื่อยอะนะ
เออ ตายแล้ว
เฮ้ยมันมาหากูแล้ว เฮ้ยเลื่อย
ไม่ไง ตีน double kill
กูเตะเลื่อย เลื่อยมาดิ
เอ้ย ใส่แม็กได้ไงวะ
มาดิเลื่อยมาดิยกบันไดยกอะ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  ฮะ
เอ้ยใส่แม็กได้ไงวะ
เตะ กูได้ระเบิดป่าวะกูดูก่อนดิ
เอ้ยอยู่ดีๆก็ใส่แม็กเองเว้ย
เฮ้ยทำไมตานี้กูไม่ได้ระเบิดวะ
จบแล้วครับ
ตาที่แล้วกูได้ระเบิด
ด่านแรก stage แรก
กูได้ระเบิดกูได้ระเบิด
stage แรกจบแล้วครับ
เก็บก่อน
stage แรกจบแล้วนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆหมูหมูมามาปลาปลาครับหมูหมูมามาปลาปลา
มึงง่ายกูไม่ง่ายอ่ะ
นะครับ
กูเพิ่งเจอเลื่อยอ่ะ
หมูมาปลาปลาปลา
ทำไมมึงเจอเลื่อยไวจังวะกูยิงหัว
ผีตามมาตุยตูดหนูแล้วค่ะ เอาไม่ตามกันวะ เฮ้ยผีไม่ตามตุยตูดนี่คืออะไร โอ้โอ้ my god โอ้ my god
เรามีการเตะแป๊กด้วยเหรอวะ
ฮะ
เรามีการเตะแป๊กด้วยเหรอ
ไม่รู้อะแต่เตะได้อะ
เมื่อกี้กูเตะแป๊กตัวกูอะ
ก็อะ แต่มันก็เจาะกูอยู่ดีกูจะตายแล้วเนี่ยไอ้ห่า เจ็บ เจ็บ อย่าคว้างขวานมา อย่าคว้าง
ทำไม
อย่าจิ้มอย่าจิ้ม อย่าจิ้ม
อืม อืม
กิน เรียบร้อย โอ้ยตายแล้ว โอ้ my god มันไล่ตูด ข้างหน้าทางหลังมันมีหมดเลย
ไปไหนอะเสร็จแล้ว
โอเค เข้าไม่ได้
กูไม่เก็บของอะไรทั้งนั้นอะ
no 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 นี่ไงเตะแบบ double เลย เตะแบบ double
เรียบร้อยกูออกเสร็จแล้ว
ออกเลยแล้วล่ะ
<laughs> ทำไม
แม่ กูก็เดินเล่นมึงก็ไม่บอกกู
เอาเหรอ
กูเดินเล่นอยู่
เอาเหรอโทษโทษโทษ กูเจตนาให้มึงเดินเล่นอะ
กูเดินเล่นกูอยู่นี่เสร็จแล้วเลย
แล้วไอ้เพชรสีฟ้านี่คืออะไรวะ
เป็นสีฟ้ามึงแบบ ถ้ามึงเล่นอันง่ายมันก็จะให้อันแรกแต่ถ้าเล่นอัน normal มันก็จะให้อันสองอย่างนี้ไง
อ๋อ
ไปเล่นอันสามกัน
สามแล้วเหรอ
สามเลย
<coughs> แล้วถ้าเล่นยากสุดอะ
ยากสุดด่านสองมึงเจอพี่เลื่อยอ่ะ
เหรอ
เออ
ถ้าทางน่าหนุก sell ไม่มีของให้กู sell กูจะ sell ทำไม buy ก็ไม่ค่อยมีของให้กูซื้อกูจะซื้อทำไม
กูไปแล้ว กูไปแล้ว
กูซื้อ TMP ดีกว่า
ทีมพียังไม่ซื้ออะ
เฮ้ยเก็บตังค์ไว้ซื้อไรเฟิล หรือว่าซื้อ TMP กูซื้อไรเฟิลดีกว่า เอ้ยกูซื้อ TMP เอ้ยช่างมันเถอะ กูไปละ
พี่หัวยุกยุย
ตัวอะไรมาวะ
สวัสดี
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
เปี้ยง เปี้ยง เปี้ยง
เออ
คลิกใส่คลิก
ง่ายแล้ว
เปี้ยง เปี้ยง
เออ
เปี้ยง
ง่ายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสองตัวเลยแต่ว่าโชคดีที่มันเดินช้า
ง่ายแล้ว
โชคดี โชคดีนะโชคดี โชคดีที่มันเดินช้า เตะ
ตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยตีแรง
อุ้ยเป็นอีกแก
อืมอืม
เตะเตะเตะ
อืมอืม
เก็บตังค์อ่ะ
ฮะ ฮะ
บาท25,000
เงยหน้าขึ้นมา มองว่าแสงอาทิตย์ ฮะฮะ
หมุนติ้ว
ฮะฮะฮะ ฮะฮะ
เป็นเพลงเลย ได้
โอ้ยเจ็บ
อ๋อแฟต ไอตัวนั้นมันกลัวแฟตเนี่ย
กลัวแสงระเบิดไงระเบิดแฟลชอะ
แล้วก็กลัวเดอะแฟต
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอายกเลิกยกเลิก
ไม่เอาเดอะแฟตอ่ะ
อะไรเนี่ย คอมไบ คอมไบกับนี่
อะไรอ่ะ ดังโป้อีกแล้วไม่ใช่
แล้วก็ยูสใช้ กูได้ ยาพืชสมุนไพรเขียวมาตั้งเยอะแยะ
เว็บโป้เหรอ
อืม
นี่ไง อ้าวควางขวานมาอีกแล้ว
อ้าวกูได้แฟลชแล้วระเบิดแฟลช
เออ
แฟลช
วะเด้อ
มันจะมีฉากหนึ่งว่าที่มันจะมีรถโผล่มา
รถอะไร
รถไง
ไม่มี
รถราคาถูกอะ
ไม่มีมันเป็นใน โอ้กระโดดมาเลย จบแล้วนะ
ไวจังวะ
ยัง
โอ้หลอกหลอกกันนี่ว่ะ คลิก ยิง กูได้ของแล้วเอ้ยกูกินทำไมวะ
โอ้ยจะตายแล้ว
อ๋อ ไอ้เหี้ย
อุยโจหลังดูมาแล้ว ต่อมา
กูอย่างแรกกูฟักช็อตกันออกมาปุ๊บ กูกดยิง ยิง
อยู่แล้วเดินถอยหลัง
ยิง
ฟาด
ยิง ยิง
ตาย
ยิง
จบแล้ว
เมื่อกี้เต็มหน้ากูเลยอ้าวไม่รอ
ไปแล้ว จบอย่างไวครับ
ไม่มีคำว่ารอ
Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.